จ้ามื้อนี้มาค่ะ อาหารเที่ยงคือข้าวปุ้นนี่แหละ <laughs> ไปทำบุญอยู่วัดนำเพิ่นเพิ่นเอาใส่ถุงให้ได้เลยมากิน โชว์พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลมาเด้อจ้า ตอนเที่ยงกินแบบนี้ล่ะค่ะ ข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำยาค่ะน้ำยาปลาเพิ่นเพิ่นใส่ลูกชิ้นโอ้น้ำลายไหล ไปเอาพริกป่นมาใส่จักหน่อยก่อนเนาะค่ะขอเวลานอกจุยๆค่ะเดี๋ยว ขอเวลานอกอยู่นี่ค่ะ พริกป่นอยู่นี่ค่ะนี่พริกป่นค่ะพริกป่น โอ้จะมันซองมันของยายเด้อ <laughs> บักขี้เกียจหน่อย บักขี้เกียจหน่อยซองหน้าเบิ่งจะเลาะอยู่ อืมค่ะแซ่บๆค่ะ แซ่บๆเลย มาจ้ะมา นิดนึง ค่ะมีสมพักนำค่ะนี่มาแต่วัดนั่นล่ะค่ะ สมผักกาด อืมนี่สมผักกาด ที่มันจะข้ามก่อนน้ำลายไหล
ไปแล้ว
อืม
เขาก็ป่นแซ่บ
อืมเก็บเอาก่อน กินข้าวเที่ยงก็ลูกก็หลานนี่นะคะอ้อมวง อ้อมโต๊ะ พอดีลูกสาวออกจากโรงพยาบาลมาผู้เป็นประสบอุบัติเหตุ เพิ่นก็ดีขึ้นแล้วค่ะไปผ่าตัดรอบสองนี่ค่ะ ดีขึ้นแล้ว ว้าวค่ะ
กินแซ่บนัวหลายทหารไอจีจนมาทักเว้ย
อืมอืม อืม แซ่บแซ่บ
ทหาร
มาหลองนี่
ทหารไอจี
บ่จักอยู่
เพิ่นมาแล้วค่ะลูกสาวค่ะ
ของหลองนี่
อืมให้กำลังใจยายแหนวคนสวยนี่เด้อ ลูกสาวก็ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วค่ะ อ่ะสาวอยู่เนี่ยบ่ได้กินง่ายเนาะ เอฟ ซี มาเด้อค่ะเด้อ โอ้เบิ่งเบิ่งค่ะเอาข้ามมึงสิบ่ เอามือนี่หยุดกินโลดค่ะแบบแซ่บค่ะ
คำปำปืบ
อืม หืม หืม น้ำขนมจีนเพิ่นยังคือหวาน บ่นัวเลยมันหวาน
ยาคืองามแท้
อื้อหือ
กระดูกว่าให้บักโคด้วย กระดูกไก่
มันบ่กินดอกกระดูกนะ <laughs> อืม
กระดูกไก่
อืมอ้วนเอานี้ดีกว่านี่แซ่บๆค่ะบางที
เป็นเมื่อเด้อ เป็นเมื่อได้บ่
จักหน่อยจักไปก็ได้บ่โลด
ปวดตูด
ถึงบรรยากาศมัน
อืม
แอร์ก็มันปิดห้องแอร์เปิดเด้
อืม แซ่บเลยค่ะนี่ลูกสาวผู้นี้ล่ะผู้เป็นประสบอุบัติเหตุค่ะ เจอบ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะนี่เพียง
มีเบอร์ไอ้น้ำนะป่าขอเรียกน้ำหน่อย
อันนี้หลานชายอันพ่อใหญ่ค่ะ เออครบทีมค่ะ
เราเป็น
เนี่ยไอ้
อันนี้
ตากล่อง
ไอ้บิ๊กอะ
สามีเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะค่ะผู้เพิ่นดูแลครับครับ
สวัสดีครับ
อืม
น้ำแดงหมดนั่นนะ
ค่ะ
น้ำบิ๊กอะน้ำถังอะ
อ่ามามาค่ะมา
สวัสดี
นี่หมดทุกคนนี่แหละครอบครัวมีแต่นี้ค่ะ บิ๊กบิ๊กกันค่ะ <laughs> กินแซ่บ
สวัสดีครับ
มาจากขั้ว
อืม
สวัสดีครับ
ค่ะ เอฟ ซี ก็จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
อืม
กดกระดิ่ง
กดของกดไมค์กด
อันน่ะมันเข้าบ่ได้นี่ อ่าเนาะค่ะเนาะอ่า
เราบ่ทันได้เก็บเราบ่ทันได้เก็บ
ไปอ้วนมาอัปเดตอัปเดตจักหน่อยหนึง อืม มาเด้อเบิ่งในเด้อแม่ดองทางสารคามมื้อน่ะ
ลง
เบิ่งลูก
หนูสิไปเอาน้ำให้
เบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อ
นั่งลง นั่ง
อืมไอ้ปลาเขียวมื้อน่ะเบิ่งบักอ้วนน้อยนะอ้วนน้อยไปไปโรงเรียนเด้อมื้อนี้ไข่ค่าหลานก็หลาย
ลง
ใหญ่แต่โต
กิโล
หัวเนี่ยหัวหัวใจทอหมดนี่ <laughs> เป็นตะไคร่ อืม เทใบบักโคแล้วลูก
ค่ะ
อืมอาทิตย์หนึ่งไปโรงเรียนสามมื้อค่ะน้องนั่นไข้ อืม อืม
แม่ยายบอกเอาไว้บักโคเป็นเทหมูเสย
อืม
อืมอืมค่ะบ่ซั่น
งานเนาะ
เออ
สมองมันโล